ตอนนี้เสียงเข้าวิดีโอด้วยนะอาจารย์อัดวิดีโอด้วย อันนี้ก็คือ อ่ะ ถึงหน้าต่างนี้หรือยังลูก เอิญถึงหน้าต่างนี้หรือยังเอิญ ตอนนี้ถึงหน้าไหนคะ Double click เข้าไป ถ้า double click ไม่ปรากฏคลิกขวาก็ได้ลูก คลิกขวาแล้วเปิด Open with ก็ได้ พอถึงหน้าต่างนี้กด Open เข้าไป มันจะมี ประมาณ3เมนูให้เราเลือก เห็นหน้าจอไหม ทีนี้ double click เข้าไปตรงคำว่า Windows จะเห็นหน้าต่างนี้ลูกเห็นไหม หนู double click เข้าไปที่ Setup เลยลูก จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างนี้ เห็นไหมคะ หนูขึ้นหน้าต่างนี้หรือยัง ทันไหม เอาใหม่นะ กัญญาพักบอกว่ากดเข้าไม่ได้ เอาใหม่ย้อนไปดูอ่ะ ย้อนไปดูนะ ของหนูอยู่หน้านี้ใช่ไหมลูก หนูดูหน้าจอเนาะ ด่าใคร ด่าใครไอสัตว์ อันนี้ double click เข้าไป แล้วก็หนูตรงนี้หนู double click แล้วมันเข้าไม่ได้ใช่ไหม หนูคลิกขวาลูก คลิกขวาแล้วหนูเปิด Open with ตรงนี้ค่ะลูก หรือกดตรงนี้ก็ได้ หรือมันเนี่ยค่ะ มันนะเห็นไหม ได้ไหมลูก กัญญาพักต้องเอากัญญาพักลองเอาเครื่องใหม่นะที่ไม่ใช่เครื่องเก่าที่หนูติดตั้งวันนั้นนะลูก ได้ไหม โอเคมีคนเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์กดรับก่อน อ๋อน้องปิ่นนะปิ่นเข้ามาแล้ว โอเค ได้ไหมเอิญเอิญถึงหน้าไหน มันช้าใช่ไหม มันเป็นที่เน็ตหรือที่เครื่อง ห้องนั้นไม่ใช่เขาลง11เกือบหมดเลยเหรอลูก อ๋อมีปรับเล่น มีปรับ มีปรับฟิลเตอร์ด้วย คุณนายเอิญเขาเก่ง ฉันถามว่าเธออยู่หน้าไหนกันแล้ว ดาวน์โหลดและแตกไฟล์หรือยัง double click เลยลูก Open Open จากนั้นจะเจอหน้าต่างนี้ดูหน้าจอก่อน จากนั้น double click เข้าไปตรงนี้ลูก ตรงคำว่า Win อ่ะหนูถึงหน้านี้ไหมลูก ทีนี้ถึงหน้านี้หรือยัง ดับเบิลคลิกเข้าไปคำว่า Windows ค่ะลูก ถึงหน้านี้หรือยัง ไปที่คำว่า Set Up ลูก SETUP SETUP ค่ะลูก ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วจะเจอหน้าต่างนี้ปรากฏขึ้น เจอหรือยัง ทีนี้เอาเมาส์ไปชี้ตรงคำว่า Install IBM SPSS ค่ะ แล้วคลิกค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง ทันไหม คลิกตรงนี้นะ ฮัลโหล เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ถึงหน้านี้ไหม ไอ้ปิ่นมันถึงตรงไหนเนี่ย มึงถ่ายวิดีโอมาดิ อ๋อ มันโหลดอยู่ใช่ไหม มันเป็นไฟล์ค่อนข้างที่จะใหญ่ก็รอสักนิดนึง ตอนนี้ยังค้างกันอยู่หน้าเดิมใช่ไหม